เอฟ ซี เอฟ ซี เบิ่งน้องทาร่าเด้อ
รู้มันเล่นสะเลย มันเล่นนะ เพื่อนหมดเลยมีแต่น้ำ เดี๋ยวมันก็ลื่นหัวแตกใครดูซิดูมันทำอ่ะน้ำแก้วหนึ่งอ่ะไม่กินอ่ะ น้ำแก้วหนึ่งนองเลยนองบ้านเลยอ่ะ
บ้านใดเป็นคือจังอีอีหลาบ้าง
บ้านนี่ล่ะ บ้านยายจ๋านี่ล่ะ
มีอีกบอมีมีอีกบอพิมพ์เข้ามาโลด
<laughs> ดูซิดูมันทำ ที่ข้าวกับน้ำปลาหมดไปจานหนึ่งอ่ะ กับพี่วาวาละ นี่ก็พี่วาวาพี่วาวาคนสวยเออพี่วาวาคนสวยเว้ย พี่วาวาคนสวยนั่นใครนอนอยู่นั่นวะมีความ
พ่อใหญ่หัวล้าน
เอาอย่าว่าตางั้นลูก บาปตาตานอนตาทำงานเหนื่อยตาต้องนอน โน่นน่ะโน่นน่ะดีไหมโน่นน่ะอ๋อ ผลงานโน่นน่ะโน่น อืมไม่ค่อยดื้อบอก เอฟ ซี สิ นางไม่ค่อยดื้อหรอก เอฟ ซี เอ้ยใครจะเอาไปเลี้ยงมั่ง โรงเรียนก็ไม่ได้ไป โน่นน่ะอ๋อ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแน่นอนเลยอ่ะ หมดเลยอ่ะหมดเลย หมดเลยดีไหมดีไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อย ทำไงสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยอะลุยเลย อะลุย ทำไงลุยลื่นลื่นหัวแตกห้ามลุกนะน่ะลุกแล้วหัวแตกเลยนะลื่นเลยนะน่ะ หัวแตกเลยนะลื่นน่ะ
เอาพี
เอฟ ซี เอาบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย เอฟ ซี บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายพี่นาวาบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอาเอาเอา โอ้ยตายแล้วจ้ะโอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โอ้ยโอ้ยมันฆ่าจ๋า เอฟ ซี เอ้ยคนมันฆ่าจ๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย